สวัสดีจ้าทุกคน ตัดยอดมันค่ะพี่น้องค่ะ จะตัดยอดมันช่ำค่ะ ตัดแช่น้ำยาค่ะพี่น้องค่ะ ตัดแช่น้ำยาเร่งรากค่ะ ตัดตามขอบมันนั่นสิค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ มันสิมีตา มันสิมีตะโนออกมาอยู่ค่ะ นี่อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้คือน้ำยาเร่งรากนะคะพี่น้องค่ะแช่เห็นไหมคะ แช่ไปเลย แช่สามสิบนาทีแล้วก็ไปปลูกจ้ะพี่น้อง งานสบายสบายจ้า พูนยายเป็นคนตัดมาให้ ยายเป็นคนตัดอันนี้มาจากหลุม ยายกำลังงุมหาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกชำชำไว้จ้ะทุกคน งานของเราวันนี้นะคะ ชำเบี้ยมันแก้วค่ะพี่น้องค่ะ ตัดแช่ก่อนค่ะ แช่น้ำยาเร่งรากนะคะพี่น้อง <coughs> วันนี้อากาศจะดีค่ะครึ้มค่ะพี่น้องค่ะครึ้ม ใครอยู่มันอากาศครึ้มค่ะ ไม่ได้เข้าสวนเลยเฮ้ามื้อนี้ ไม่ได้เข้าสวนไปดูพงดูผักตัวเองเลย มาทำงานในสาจ้ามื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สาใช้ให้มาทำงาน จักมันพันธุ์อิหยังบุพันธุ์หยังบุซื้อบ้านเขาจำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่อันที่กินล่าสุดนั่นล่ะค่ะพี่น้องแซ่บอยู่พันธุ์นี่ ถ้าซื้อหัวมันมาปลูกมาแพร่มันแพงไงก็เลยต้องตัดแบบนี้ช่ำค่ะพี่น้องค่ะ อืม ไม่ค่อยเฮ็ดไปจ้ะค่ะยาย ทำกับยายสองคน ตัดยอดมันช่ำค่ะพี่น้องค่ะบ่เคยเฮ็ดดอกนี้ครั้งแรกหรอกค่ะพี่น้อง ครั้งแรกเลยที่ทำนี่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย พอสามสิบนาทีเราก็เอาขึ้นนะคะพี่น้อง เอาขึ้นแล้วเราก็เอาไปช่ำเอาใส่ถาดหลุมค่ะ เอาไปปักลงถาดหลุมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ งานวันนี้ของเรา บ๊ายบายจ้าทุกคน